สัญลักษณ์การชนกัน เด็กหญิงวัยสี่ขวบตะโกนเสียงใสว่า ท่านผู้พิพากษาค่ะ พ่อของหนูพูดโกหก และทันใดนั้นทุกอย่างในห้องศาลก็หยุดนิ่งชายคนนั้นหน้าซีดเผือดน้ำตาเริ่มไหล สิ่งที่เด็กน้อยพูดจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวนี้ ไปตลอดกาลคุณจะเชื่อสายตาของตัวเองหรือไม่ ห้องพิจารณาคดีเงียบสงัด เพดานสูงโปร่งจนเสียงกระซิบสะท้อนกลับมา กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นหมึกเอกสารลอยอบอวล ผู้คนในห้องนั่งเรียงรายสีหน้าเคร่งเครียด ชายวัยกลางคนในชุดสูทเข้มยืนบนแท่นพยาน เหงื่อซึมที่ขมับของเขาไหลช้าเหมือนเวลาถูกยืดออก สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ปากของเขา คำพูดที่เปล่งออกมาเต็มไปด้วยความมั่นใจแต่สั่นไหวลึกๆ ทันใดนั้นเสียงเล็กแหลมดังขึ้นจากมุมหนึ่ง ท่านผู้พิพากษาค่ะ พ่อของหนูพูดโกหก ทุกคนหันขวับไปทางต้นเสียง เด็กหญิงวัยเพียงสี่ขวบยืนเกาะเก้าอี้ด้วยสองมือเล็ก ดวงตากลมโตใสแจ๋วแต่สั่นระริกด้วยความจริงที่ไม่อาจเก็บซ่อน ริมฝีปากเล็กเผยอพูดซ้ำอย่างชัดถ้อยชัดคำ บรรยากาศทั้งห้องหยุดนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ ชายบนแท่นพยานตัวแข็งราวหิน ลมหายใจเขาติดขัดในลำคอ มือที่ถือไมโครโฟนสั่นจนเสียงสะท้อนแตกพร่า ท่านผู้พิพากษาขมวดคิ้วจ้องมองเด็กน้อยอย่างจับผิด เสียงกระซิบกระซาบของผู้คนดังขึ้นรอบทิศ แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบวูบหนึ่งสะท้อนเงายาวลงบนพื้น เด็กหญิงชี้นิ้วเล็กไปยังพ่อของเธอ พ่อบอกไม่จริงหนูเห็นเองกับตา เสียงใสสะท้อนก้องยิ่งกว่าคำพูดใดของผู้ใหญ่ หัวใจชายคนนั้นเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาพยายามกลืนก้อนแข็งที่ติดอยู่ในคอ แต่ยิ่งทำให้เสียงหอบดังชัด ทุกสายตายิ่งกดทับลงบนร่างเขาเหมือนหินนับพัน ริมฝีปากของเขาสั่น แต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา เด็กหญิงหันไปมองผู้พิพากษาอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ร่างของพ่อเธอเหมือนถูกผลักไปสู่ขอบเหวที่มองไม่เห็นก้น ห้องทั้งห้องคล้ายแคบลงอากาศหนาหนักเกินหายใจ เสียงหัวใจของเขาดังก้องจนบดบังเสียงอื่นทั้งหมด ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นสูง ดวงตาคมกริบสะท้อนแสงเหมือนคมมีดที่พร้อมจะตัดสิน คุณอยากให้ผมเล่าเรื่องนี้ ต่อไปจนถึงจุดที่ความลับของพ่อถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนไหมครับ ค้อนถูกเคาะลงบนแท่นไม้ เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องพิจารณา ทุกคนสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกฟาดเข้าที่หัวใจ ผู้พิพากษาโน้มตัวมาข้างหน้าสายตาเฉียบคมไม่กระพริบ เด็กน้อยหนูหมายความว่าอย่างไร น้ำเสียงหนักแน่นแต่ชัดเจนกดทับจนบรรยากาศอึดอัดยิ่งขึ้น เด็กหญิงสูดหายใจสั้นๆก่อนเอ่ยเสียงใส หนูเห็นข้าพ่ออยู่ตรงนั้นวันนั้นหนูจำได้ เสียงเล็กดังก้องไปทั่วราวกับความจริงพุ่งแทงกลางใจทุกคน ชายบนแท่นพยานหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลพรากลงสองข้างแก้มเหมือนหยดฝนที่ไม่หยุด เขาพยายามพูดแต่เสียงแตกพร่า ไม่ไม่จริงหนูยังเด็กจำอะไรผิดไปหมดแต่สายตาของลูกสาวกลับคมชัดกว่าใบมีดเธอไม่ละสายตาไม่ยอมกระพริบ บรรยากาศในห้องเริ่มแปรปรวนเสียงหายใจของผู้คนหนักหน่วงราวกับพายุใกล้ถล่มผู้พิพากษาเอื้อมมือหยิบแฟ้มหลักฐานขึ้นมาเปิดช้าๆเสียงกระดาษเสียดสีกันดังชัดยิ่งกว่าฟ้าผ่าชายคนนั้นก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวขาของเขาอ่อนแรงจนแทบทรุด ดวงตาของเด็กหญิงยังจับจ้องไม่ละไป ริมฝีปากเล็กเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเงียบสงัดหนูบอกความจริงค่ะหนูเห็นพ่อทำเองเสียงนั้นดังก้องราวกับประตูเหล็กปิดตายลงในใจชายคนนั้นเขารู้ว่าทางหนีทุกเส้นถูกปิดหมดแล้วคุณอยากให้ผมเขียนต่อไปจนถึงตอนที่พ่อถูกบีบจนสารภาพออกมาไหมครับร่างของชายคนนั้นสั่นเทามือทั้งสองกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือเสียงหายใจขาดห้วงเหมือนคนกำลังจมน้ำผู้พิพากษาเอียงศีรษะเล็กน้อยสายตาคมกริบจับจ้องไม่ละไป สิ่งที่ลูกสาวพูดท่านจะอธิบายอย่างไรคำถามดังขึ้นราวกับค้อนหนักฟาดลงบนบ่าชายคนนั้นอ้าปากแต่ไม่มีถ้อยคำใดไหลออกมาเสียงกระซิบจากผู้ชมรอบห้องเริ่มดังขึ้นทีละน้อยเหมือนคลื่นซัดเข้าหาฝั่งไม่หยุดเด็กหญิงยังยืนเกาะเก้าอี้เล็กร่างกายเล็กนิดแต่เต็มไปด้วยพลังของความจริงแววตาของเธอไม่ไหวเอนแม้แต่น้อยชายคนนั้นหันไปสบตาลูกสาวเพียงเสี้ยววินาทีหัวใจถูกบีบรัดจนเจ็บแปลบภาพเหตุการณ์ที่เขาพยายามปกปิดผุดกลับขึ้นมาในสมองอย่างโหดร้ายมือสั่นเทาราวกับจะปล่อยทุกสิ่งหลุดออกมาริมฝีปากเริ่มขยับช้าๆแต่เสียงที่เล็ดลอดออกมามีเพียงคำเดียวพ่อน้ำเสียงสั่นพร่าจนแทบฟังไม่ออกเด็กหญิงยังคงยืนมองตาไม่กระพริบความเงียบหนาหนักปกคลุมทั้งห้องอีกครั้งเหมือนทุกคนกำลังรอฟังสิ่งที่จะเปลี่ยนชะตากรรมทั้งหมดคุณอยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงจังหวะที่เขาสารภาพออกมาต่อหน้าศาลเลยไหมครับหัวไหล่ของชายคนนั้นตกต่ำลงแรงในร่างกายเหมือนถูกสูบออกไปจนหมดสิ้นเขาทรุดลงคุกเข่าต่อหน้าทุกคนในห้องเสียงร้องอื้ออึงของผู้คนดังขึ้นรอบทิศผู้พิพากษายกมือขึ้นขอความสงบความเงียบปกคลุมอีกครั้งราวกับเวลาในห้องนี้หยุดนิ่งชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตาเสียงแตกพร่าดังเล็ดลอดออกมาทีละคำข้าทำจริงคำพูดสั้นๆแต่หนักหน่วงราวกับหินนับพันก้อนหล่นลงกลางห้องเด็กหญิงยืนมองพ่อด้วยสายตาเศร้าแต่แน่วแน่ผู้พิพากษาจ้องชายคนนั้นด้วยสีหน้าที่ไม่ไหวเอนท่านยอมรับต่อหน้าศาลแล้วใช่หรือไม่ชายคนนั้นพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลพรากไม่หยุดเสียงกรีดร้องของหญิงชราดังขึ้นจากด้านหลังห้องบรรยากาศสั่นสะเทือนราวกับผนังห้องจะถล่มลงมาสายตาทุกคู่จับจ้องไปยังชายที่สารภาพเขาไม่เหลือที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไปคุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงผลลัพธ์และชะตากรรมของพ่อหลังจากคำสารภาพนี้ไหมครับผู้พิพากษาวางปากกาลงบนแฟ้มเสียงโลหะกระทบไม้ดังกังวานไปทั่วห้องทุกคนเงียบสนิทราวกับลมหายใจของพวกเขาถูกกลืนหายไป ชายคนนั้นยังคุกเข่าอยู่น้ำตาไหลไม่หยุดเด็กหญิงยืนมองพ่อดวงตาสั่นระริกแต่ไม่ละสายตาหนูไม่อยากให้พ่อโกหกอีกแล้วเสียงเล็กเอ่ยแผ่วเบาคำพูดนั้นคมชัดกว่ามีดใดๆแทงลึกเข้าไปในหัวใจของชายคนนั้นเขายกมือขึ้นปิดหน้าสะอื้นจนร่างสั่นผู้พิพากษาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำเมื่อท่านยอมรับต่อหน้าศาลผลลัพธ์จะต้องเป็นไปตามกฎหมายบรรยากาศในห้องขมุกขมัวเหมือนหมอกหนาทึบชายคนนั้นพยายามหันไปหาลูกสาวสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิดพ่อขอโทษเสียงสั่นเครือดังลอดออกมาจากลำคอเด็กหญิงยกมือเล็กๆกอดเก้าอี้แน่นไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้บรรยากาศหนักอึ้งจนแม้แต่เสียงนาฬิกาบนผนังก็ดังก้องเกินจริงผู้คุมก้าวเข้ามาช้าๆสองคนเสียงโซ่เหล็กที่ลากไปบนพื้นดังเสียดหูชายคนนั้นก้มหน้ายื่นมือออกไปโดยไม่ขัดขืนบรรยากาศทั้งห้องเต็มไปด้วยความหดหู่และการตัดสินที่ไม่อาจเลี่ยงคุณอยากให้ผมเล่าต่อถึงช่วงเวลาที่เด็กหญิงเฝ้ามองพ่อถูกพาตัวออกจากศาลหรือไม่ครับเสียงโซ่เหล็กกระทบกันก้องกังวานไปทั่วห้องพิจารณาคดีผู้คนเฝ้ามองอย่างตื่นตระหนกแต่ไม่มีใครเอ่ยคำพูดใดออกมาเด็กหญิงยืนนิ่งดวงตากลมโตสะท้อนภาพพ่อที่กำลังถูกใส่กุญแจมือเธอกัดริมฝีปากเล็กจนซีดขาวชายคนนั้นหันกลับมามองลูกสาวครั้งสุดท้ายน้ำตาคลอเต็มดวงตาเหมือนจะฝังภาพเธอไว้ในใจจนวินาทีสุดท้ายอย่าลืมพ่อนะเขาพูดเสียงแผ่วจนแทบฟังไม่ออกเด็กหญิงสั่นศีรษะช้าๆน้ำตาเริ่มไหลรินบนแก้มใสผู้คุมจับแขนชายคนนั้นแน่นก่อนดึงให้เดินออกไปจากแท่นเสียงรองเท้าหนังลากไปบนพื้นไม้แข็งก้องสะท้อนก้าวแล้วก้าวเล่าทุกก้าวเหมือนเป็นการตัดขาดระหว่างพ่อกับลูกทีละเส้นบานประตูหนักค่อยๆถูกผลักเปิดเสียงเอียดอาดดังยาวนานลมเย็นจากโถงนอกห้องพัดวูบเข้ามากลืนหนกลิ้นน้ำตาและความสิ้นหวังไปพร้อมกันเด็กหญิงยังคงยืนมองแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เกินวัยเมื่อบานประตูปิดลงอย่างช้าๆทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงันเหมือนความจริงทั้งหมดถูกตอกตรึงลงอย่างไร้ความปราณีคุณอยากให้ผมเล่าต่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงหลังจากพ่อถูกนำตัวออกไปหรือไม่ครับแสงแดดนอกศาลเจิดจ้าเกินกว่าที่ดวงตาของเด็กหญิงจะทนไหวเธอยกมือเล็กบังตาพลางก้าวออกไปพร้อมเจ้าหน้าที่ศาลผู้คนมากมายยืนรายรอบบันไดหินหน้าศาลสีหน้าเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาสายลมพัดผมเส้นเล็กปลิวไหวละอองฝุ่นลอยวนในอากาศเหมือนกำลังเล่นกับเธอแต่ในใจของเด็กหญิงกลับหนักแน่นด้วยภาพที่ยังติดตาเสียงโซ่เหล็กยังคงดังสะท้อนในหูเหมือนเงาตามหลอนเธอกำมือแน่นกับชายเสื้อของเจ้าหน้าที่ราวกับกลัวว่าหากปล่อยมือจะถูกทิ้งไว้เพียงลำพังหญิงวัยกลางคนจากหน่วยคุ้มครองเด็กเดินเข้ามาก้มลงยิ้มอ่อนโยนต่อจากนี้หนูจะไม่ต้องอยู่คนเดียวน้ำเสียงอบอุ่นไหลซึมเข้าสู่หัวใจที่สั่นระริกของเธอเด็กหญิงเงยหน้ามองดวงตาเปื้อนคราบน้ำตาสะท้อนแววสงสัย แล้วพ่อจะกลับมาไหมคะคำถามนั้นทำให้หญิงคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาอ่อนโยนแปรเปลี่ยนเป็นเศร้าลึกเธอไม่ตอบเพียงก้มลงโอบกอดเด็กหญิงแน่นความเงียบในอ้อมกอดนั้นกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าคำพูดใดๆเด็กหญิงหลับตาลงซบหน้ากับไหล่อุ่นของผู้หญิงแปลกหน้าแสงแดดอ่อนคล้อยลงเรื่อยๆเงาของทั้งสองทอดยาวไปบนพื้นหินทุกย่างก้าวที่ก้าวออกไปจากศาลเปรียบเหมือนการก้าวสู่ชีวิตใหม่ที่ไม่อาจหันกลับคุณอยากให้ผมเล่าต่อถึงเส้นทางชีวิตใหม่ของเธอว่าจะไปอยู่กับใครหรือจะเผชิญอะไรต่อไปไหมครับรถตู้สีขาวของหน่วยคุ้มครองเด็กจอดอยู่ริมถนนใหญ่กระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเย็นวับวาวจนแสบตาเด็กหญิงถูกพาขึ้นไปนั่งเบาะหลังกลิ่นหนังใหม่ผสมกับกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนจมูกเธอกอดตุ๊กตาผ้าขาดวิ่นที่ถือมาตลอดแน่นราวกับเป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นช้าๆรถเคลื่อนตัวออกจากศาลสองข้างทางมีผู้คนเดินสวนกันไปมาแต่สายตาของเธอเหม่อมองไกลเกินกว่าใครจะเอื้อมถึงหญิงจากหน่วยคุ้มครองเด็กหันมามองเอื้อมมือวางบนไหล่เล็กหนูจะได้ไปอยู่บ้านใหม่บ้านที่ปลอดภัยคำพูดนั้นลอยเข้าหูแต่ไม่ได้ปลอบโยนหัวใจที่ยังบอบช้ำเด็กหญิงหลับตาภาพใบหน้าพ่อยังวงเวียนไม่หายเสียงสะอื้นเล็กๆหลุดลอดออกมาพร้อมลมหายใจสั้นถนนทอดยาวไปข้างหน้าแสงไฟตามทางเริ่มเปิดสว่างทีละดวงราวกับชี้นำไปสู่โลกใหม่ที่เธอไม่รู้จักในอกเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความหวังกับความกลัวรถตู้เคลื่อนผ่านสะพานใหญ่แสงไฟสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับเด็กหญิงเปิดตาขึ้นอีกครั้งจ้องมองแสงสะท้อนเหล่านั้นด้วยความเงียบงันหัวใจของเธอกำลังจะถูกพาไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนคุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงการมาถึงบ้านใหม่ของเด็กหญิงหลังจากนี้ไหมครับรถตู้สีขาวเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายเล็กที่เงียบสงัดสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงชะลูดกิ่งไม่ไหวตามแรงลมราวกับโบกมือทักทายไฟหน้ารถสาดสว่างไปข้างหน้าเผยให้เห็นรั้วเหล็กสีขาวที่ตั้งตระหง่านเมื่อประตูรั้วเลื่อนเปิดออกเสียงเหล็กเสียดสีกันดังก้องในความเงียบบ้านหลังใหญ่สีครีมปรากฏตรงหน้าหน้าต่างหลายบานเปิดไฟสว่างอบอุ่นเด็กหญิงกอดตุ๊กตาผ้าแน่นขึ้นหัวใจเต้นแรงราวกับกลองรถจอดสนิทที่ลานกว้างด้านในหญิงจากหน่วยคุ้มครองเด็กยื่นมือมาไปเถอะหนูปลอดภัยแล้วเด็กหญิงก้าวลงจากรถเท้าเล็กสัมผัสพื้นหินเย็นเยียบเธอเงยหน้ามองประตูบ้านที่ค่อยๆเปิดออกแสงไฟจากในบ้านส่องออกมาเจิดจ้าร่างของหญิงวัยกลางคนอีกคนหนึ่งยืนรออยู่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนยินดีต้อนรับลูกน้อยเข้ามาเถอะจ้าน้ำเสียงอบอุ่นแทรกซึมเข้าสู่หัวใจที่สั่นระริกของเด็กหญิงเธอก้าวช้าๆข้ามธรณีประตูกลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยออกมาต้อนรับคล้ายอ้อมกอดที่มองไม่เห็นแววตาของเด็กหญิงสะท้อนประกายไฟจากห้องนั่งเล่นหัวใจเล็กๆเต็มไปด้วยความสับสนแต่ในความมืดที่เธอเผชิญมาแสงนี้คือสิ่งเดียวที่พอทำให้ก้าวต่อได้ คุณอยากให้ผมเล่าต่อถึงคืนแรกที่เด็กหญิงได้ใช้ชีวิตในบ้านใหม่นี้ไหมครับ เด็กหญิงเดินเข้ามาในบ้านอย่างระมัดระวัง พื้นไม้เย็นสัมผัสฝ่าเท้าเล็กแต่ละก้าว หญิงวัยกลางคนกวักมือเรียกให้เธอมานั่งบนเก้าอี้นุ่มในห้องนั่งเล่น โซฟากว้างและหมอนนุ่มล้อมรอบเหมือนโลกอีกใบที่ปลอดภัยจากความเจ็บปวด แสงจากโคมไฟสลัวสลัวสาดลงบนหน้าเด็กหญิง เธอกอดตุ๊กตาผ้าแน่นขึ้นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แทบไม่เคยได้รับมาก่อน หญิงเจ้าของบ้านยิ้มอ่อนโยนพูดช้าๆ เพื่อให้เด็กหญิงฟังชัด คืนนี้หนูจะได้นอนห้องของตัวเองมีผ้าห่มอุ่นๆ และไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆน้ำตาไหลรินอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด แต่เป็นความโล่งใจที่ได้พบความปลอดภัย เธอค่อยๆปล่อยตุ๊กตาลงบนเตียงก้มลงซุกหน้า กลิ่นผ้าห่มใหม่และอุ่นอบอวลไปทั่วห้อง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไหวเบาๆคล้ายกล่อมให้เธอสงบ เด็กหญิงหลับตาลงหัวใจยังเต้นแรงแต่เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นภายใน คืนนี้เธอจะได้หลับอย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรกหลังเหตุการณ์ในศาล และแม้ความทรงจำที่เจ็บปวดยังคงฝังลึกแต่ในบ้านใหม่นี้ มีแสงสว่างที่จะคอยนำทาง คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงวันที่เธอเริ่มปรับตัว และเรียนรู้ชีวิตใหม่ในบ้านนี้ไหมครับ เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนสาดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องเด็กหญิง เธอลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้าแววตายังคงหม่นเศร้า แต่เริ่มมีประกายสงสัย กลิ่นกาแฟและขนมปังอบลอยเข้ามาในห้องทำให้หัวใจเล็กๆสั่นระริกด้วยความคุ้นเคย หญิงเจ้าของบ้านยืนอยู่หน้าประตูถือถาดอาหารเช้า ลุกขึ้นทานอาหารหน่อยนะลูกหนูต้องแข็งแรง เด็กหญิงคลานลงจากเตียงอย่างช้าๆมือยังกอดตุ๊กตาแน่น เมื่อเดินมานั่งที่โต๊ะอาหารกลิ่นอบอุ่นของขนมปัง และไข่เจียวทำให้เธอเงยหน้ามอง หญิงเจ้าของบ้านวางอาหารลงพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ที่นี่หนูจะปลอดภัยและจะมีคนดูแลหนูทุกวัน เด็กหญิงพยักหน้าเล็กๆหัวใจเริ่มอุ่นขึ้นบ้าง ระหว่างที่ทานอาหารเธอแอบมองออกไปนอกหน้าต่าง สวนด้านนอกมีดอกไม้สีสันสดใสและต้นไม้สูงใหญ่ เสียงนกร้องและลมพัดใบไม้ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตใหม่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แม้ความทรงจำที่เจ็บปวดยังอยู่แต่เธอเริ่มเรียนรู้ว่าที่นี่เป็นที่ที่เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ มือเล็กกุมถ้วยน้ำอุ่นไว้แน่นราวกับกักเก็บความอบอุ่นไว้ในใจ เด็กหญิงยิ้มบางๆให้ตัวเองในกระจกเธอรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นเล็กน้อย วันนี้คือวันที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความหวังแม้จะเจือปนกับความทรงจำที่เจ็บปวด คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงการปรับตัวของเธอกับคนในบ้านใหม่ และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ วันต่อมาเด็กหญิงเริ่มออกสำรวจบ้านใหม่อย่างช้าๆ พื้นไม้เย็นและเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้หัวใจเธอเต้นแรงผสมกับความตื่นเต้น หญิงเจ้าของบ้านเดินตามเธออย่างใจเย็นยิ้มอ่อนโยน นี่คือสวนด้านหลังหนูอยากลองออกไปเล่นไหม เด็กหญิงพยักหน้าเล็กๆก้าวออกไปยังสนามหญ้า ต้นไม้สูงโยกไหวตามลมใบไม้สั่นสะเทือนเหมือนโบกมือทักทาย นกตัวเล็กบินวนอยู่เหนือหัวเสียงร้องของมันสดใสและปลอบประโลม เด็กหญิงค่อยๆเดินไปที่มุมหนึ่งของสนามพบดอกไม้สีม่วงและสีชมพู เธอโน้มตัวลงดมกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้เธอหลับตารับรู้ความสงบ หญิงเจ้าของบ้านนั่งลงบนม้านั่งไม้เรียบใกล้ๆ ที่นี่หนูสามารถวิ่งเล่นปลอดภัย และไม่มีใครทำร้ายหนูอีก เด็กหญิงยิ้มบางๆแม้สายตายังเศร้าแต่ความกลัวเริ่มจางลง เธอหยิบก้อนหินเล็กโยนเล่นไปมามันกลิ้งไปตามสนามหญ้าอย่างสนุกสนาน หัวใจเล็กๆของเธอเริ่มอบอุ่นขึ้นทีละน้อย แม้ความทรงจำเก่าเจ็บปวดยังอยู่แต่เธอเริ่มเรียนรู้ว่าชีวิตใหม่มีสิ่งสวยงามรออยู่ เสียงหัวเราะเล็กๆของเด็กหญิงดังเบาๆกลมกลืนกับเสียงนกและลมพัดใบไม้ นี่คือก้าวแรกของชีวิตใหม่ที่เธอเริ่มต้นด้วยความหวังและความปลอดภัย คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงวันแรกที่เธอได้รู้จักสมาชิกในบ้านใหม่ และสร้างความผูกพันใหม่ครับ หลังอาหารเช้าหญิงเจ้าของบ้านพาเด็กหญิงไปพบสมาชิกคนอื่นในบ้าน มีหญิงชราผู้ใจดียืนยิ้มต้อนรับเธออยู่ในห้องนั่งเล่น สวัสดีจ้าหนูเป็นใครกันนะ เสียงอ่อนโยนเต็มไปด้วยความอบอุ่น เด็กหญิงก้มหน้าตอบเบาๆมือยังจับตุ๊กตาแน่น หญิงชราพยักหน้าก่อนเอื้อมมือมาจับมือเล็กของเธออย่างเบามือ ไม่ต้องกลัวนะที่นี่เราทุกคนจะดูแลหนูเอง เด็กหญิงเงยหน้ามองรอยยิ้มอบอุ่นนั้นรู้สึกถึงความปลอดภัยครั้งแรก ต่อมา เธอได้รู้จักเด็กชายวัยรุ่นในบ้านที่ชื่อว่านัท นัทยิ้มให้เธอแสดงท่าทีเป็นมิตร มาเล่นด้วยกันสิ เขาชี้ไปที่มุมสนามหลังบ้าน เด็กหญิงก้าวช้าๆแต่เริ่มสนใจของเล่นที่วางอยู่ เมื่อได้เล่นด้วยกันเสียงหัวเราะเริ่มลอยอยู่ในอากาศ เด็กหญิงค่อยๆลืมความกลัวเก่า และเปิดใจให้กับเพื่อนใหม่ หญิงเจ้าของบ้านมองเด็กหญิงด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน รู้ว่าเด็กน้อยกำลังเริ่มปรับตัว และเรียนรู้ความไว้วางใจ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นแสงแดดส่องผ่านใบไม้เป็นลวดลายบนพื้น เด็กหญิงหัวเราะเล็กๆอีกครั้งรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีสีสัน นี่คือจุดเริ่มต้นของความผูกพันและครอบครัวใหม่ คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงการผจญภัยเล็กๆของเด็กหญิงในบ้านใหม่ และมิตรภาพที่เกิดขึ้นไหมครับ วันต่อมาเด็กหญิงเริ่มสำรวจมุมต่างๆของบ้านอย่างใคร่รู้ เธอเดินไปที่ห้องสมุดเล็กในบ้านมีกองหนังสือสูงเรียงรายเป็นแถว กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกพิมพ์ลอยเข้าจมูกทำให้หัวใจเล็กๆเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น นัดวิ่งเข้ามาพร้อมหนังสือภาพหนึ่งในมือ ดูสิหนังสือเล่มนี้สนุกมาก เขายื่นให้เด็กหญิง เด็กหญิงรับด้วยมือสั่นเล็กๆพลางเปิดหน้ากระดาษเบาๆ ภาพสีสันสดใสและตัวละครน่ารักทำให้เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ เสียงหัวเราะเล็กๆของเธอก้องอยู่ในห้องสมุด หญิงเจ้าของบ้านเดินเข้ามามองเด็กทั้งสองเล่นอย่างอบอุ่น ดีจังเลยที่หนูเริ่มเปิดใจให้เพื่อนใหม่และสนุกกับสิ่งรอบตัว เด็กหญิงค่อยๆวางใจเริ่มพูดคุยกับนัทอย่างไม่เกรงกลัว เธอเริ่มถามคำถามเล็กๆเกี่ยวกับตัวละครในหนังสือ นัทตอบอย่างใจดีและพาเธอสำรวจต่อไป แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างสาดเป็นลวดลายบนพื้นไม้ เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสองผสมกับเสียงลมพัดใบไม้ หัวใจเล็กๆของเด็กหญิงเริ่มอบอุ่น และเต็มไปด้วยความหวัง เธอเริ่มรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านจริงๆ เป็นที่ที่เธอจะเติบโตปลอดภัยและเรียนรู้ชีวิตใหม่ คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงเหตุการณ์สำคัญครั้งแรกที่เด็กหญิง และนัดสร้างมิตรภาพแน่นแฟ้นไหมครับ ในบ่ายวันหนึ่งเด็กหญิงและนัดตัดสินใจออกไปเล่นในสวนหลังบ้าน แสงแดดสาดลงมาผ่านกิ่งไม้ทำให้พื้นหญ้าส่องประกายระยิบระยับ นัดชี้ไปที่ซุ้มดอกไม้เล็กๆมุมหนึ่ง เรามาเล่นซ่อนหาไหมเขาแนะนำด้วยรอยยิ้ม เด็กหญิงพยักหน้ามือเล็กเกาะตุ๊กตาแน่นแต่ก้าวขาออกไปพร้อมความตื่นเต้น เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังก้องในสวน เด็กหญิงวิ่งไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่หัวใจเต้นแรงด้วยความสนุก นัดนับเลขช้าๆก่อนค่อยๆเริ่มตามหา ในขณะที่ทั้งสองเล่นเด็กหญิงเริ่มพูดคุยเรื่องตัวละครในหนังสือที่เธอชอบ นัดฟังอย่างตั้งใจ และช่วยเล่าเรื่องเสริมทำให้เด็กหญิงหัวเราะออกมาดังขึ้น เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยไปพร้อมกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดใสแสงแดดสายลมและเสียงนกร้อง ครั้งแรกในรอบหลายวันเด็กหญิงลืมเรื่องร้ายในอดีตไปชั่วขณะ หัวใจเล็กๆของเธอเริ่มรู้สึกว่ามีเพื่อนแท้และบ้านที่อบอุ่นรออยู่เสมอ หญิงเจ้าของบ้านมองจากระเบียงยิ้มอ่อนโยนเห็นเด็กหญิงเริ่มสร้างมิตรภาพและความมั่นใจ นี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้เด็กหญิงเริ่มเปิดใจ และเรียนรู้ชีวิตใหม่อย่างแท้จริง คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงการผจญภัยเล็กๆในสวน และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นระหว่างเด็กหญิงกับนัดไหมครับ วันรุ่งขึ้นหลังอาหารเช้าเด็กหญิง และนัดตัดสินใจผจญภัยสำรวจสวนหลังบ้านให้ลึกขึ้น สวนเต็มไปด้วยต้นไม้สูงหลายชนิดกิ่งไม้สลับซับซ้อนเหมือนเขาวงกตเล็กๆ เด็กหญิงเดินช้าๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นัดยิ้มให้และยื่นมือเล็กให้เธอจับไว้ อย่ากลัวนะเราจะไปด้วยกัน เด็กหญิงยิ้มบางๆกำมือกับนัดแน่นรู้สึกมั่นใจขึ้น พวกเขาเจอซุ้มดอกไม้ปกคลุมด้วยใบไม้หนา เด็กหญิงดันกิ่งไม้ไปช้าๆแล้วเห็นมุมเล็กๆของสวนที่ซ่อนสนามตื้น น้ำสะท้อนแสงแดดเป็นประกายระยิบระยับ เธอหัวเราะเบาๆน้ำตาแห่งความเศร้าค่อยๆจางไป นัดหยิบก้อนหินเล็กโยนลงในน้ำ ดูสีน้ำกระเพื่อมเป็นวงกลมสวยเลย เด็กหญิงมองแล้วรู้สึกสงบและสนุกไปพร้อมกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดชื่นเสียงนกร้องเสียงน้ำกระเพื่อมและลมพัดใบไม้ ครั้งแรกในชีวิตหลังเหตุการณ์เลวร้ายเด็กหญิงเริ่มเชื่อใจโลกใบใหม่ หัวใจเล็กๆของเธออบอุ่นขึ้นจากมิตรภาพและความปลอดภัยที่พบในบ้าน หญิงเจ้าของบ้านมองจากระเบียงรู้สึกดีใจที่เด็กหญิงเริ่มยิ้มและหัวเราะอีกครั้ง คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปถึงเหตุการณ์เล็กๆที่ทำให้เด็กหญิงและนัดกลายเป็นเพื่อนสนิท และสร้างความทรงจำในสวนไหมครับ ค่ำคืนมาถึงในบ้านหลังใหญ่แสงไฟสลัวอบอุ่นสาดลงมาจากโคมระย้า เด็กหญิงนั่งบนเตียงของตัวเองกอดตุ๊กตาแน่นเหมือนเพื่อนแท้ นัดมานั่งข้างเตียงหยิบหนังสือเล่มเดิมที่เคยอ่านด้วยกันมาวาง คืนนี้เรามาอ่านเรื่องนี้ด้วยกันนะ เขาพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เด็กหญิงพยักหน้าหัวใจเล็กเต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอหันไปมองรอบห้องมองผนังสีครีม และหน้าต่างที่แสงจันทร์ส่องเข้ามา ความเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความปลอดภัยและความรัก หญิงเจ้าของบ้านเปิดประตูเข้ามามองเด็กทั้งสองด้วยสายตาเมตตา คืนนี้หนูปลอดภัยแล้วนะที่นี่คือบ้านของหนู เด็กหญิงหลับตาลงยิ้มบางๆรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แสงจันทร์สาดลงบนผิวหน้าเล็กๆ เธอหายใจเข้าลึกรู้สึกถึงความสงบภายในใจ แม้ความทรงจำเจ็บปวดจะยังอยู่แต่ที่นี่เธอได้พบมิตรภาพความอบอุ่น และบ้านใหม่ที่ให้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ เสียงหัวเราะและความอบอุ่นจากวันนี้ จะคงอยู่ในใจของเด็กหญิงตลอดไป นี่คือจุดจบที่งดงามของการเดินทางจากความเจ็บปวดสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความปลอดภัย เด็กหญิงหลับตาพริ้มเธอฝันถึงวันพรุ่งนี้ ที่สดใสรู้ตัวว่าตอนนี้ เธอมีครอบครัว และเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง